กราบสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องจิ๋วบ้านนาเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าๆ มื้อนี้ สาวจิ๋วสิเมือนาพี่น้อง สาวจิ๋วสิเมือนา เมือเอาข้าวโพดให้เฒ่านางน้อย เฒ่านางน้อยสิมา เอ้ย ให้สาวอันน่ะเคยไล่ น่ะเคยไล่อันสิมาเอาสาวอันซับปะนีพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิไปงานยักษ์คุอยู่ที่ชนุมานนะคะ สาวจิ๋วก็จะออกไปหักหมากข้าวโพดให้เฒ่าไล่แต่เช้าเลยพี่น้อง แต่เช้าๆ เลยนี่ พระอาทิตย์กำลังขึ้นพี่น้อง โอ้ บรรยากาศลมหนาวหนาวพี่น้อง เย็นๆ นี่นะ โอ้ เย็นนะเรียนนี่นะ เวลา 6 โมงเช้า 6 โมงเช้าเด้อพี่น้อง ตอนนี้นะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงพี่น้อง บรรยากาศหนาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เย็นอีกแล้วตอนนี้นั่น พระอาทิตย์ขึ้นแต่ว่าแสงแดดยังบ่ออกพี่น้องเอ้ย งามงามเฮือนเขาเจ้านะ นี่เด้ น้องพี่น้อง สวย โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่นาเด้อพี่น้องเด้อ กระโพดกะแก่เบิดแล้ว มียำผักใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ ตะโคงละจูงงัวกินหญ้า บรรยากาศก็หนาวหนาว หมากตาลก็เป็นแต่ละปีก็บ่มีผู้ใดมาเอา มันแก่เบิดแล้วบ่จักเนาะ ตะโคงเนาะ มื้อนี้ หมากเต็มต้นเลยพี่น้องเอ้ย หมากตาลนะ หมากเต็มอยู่นี่ แต่บ่มีไผขึ้น เดี๋ยวหักหมากกระโพดกันเด้อพี่น้องเด้อ หักให้เฒ่าไล่แล้วก็สิหักให้บักต้าเลยนี่ มันจังบ่ได้หัก ออกมาหักหลายเถื่อ หักให้เพื่อนเลย หักให้นักไล่ เออ โอ้ เพิ่นสิมาหับอันน่ะ สาวสุปานี เพิ่นจะไปงานยักษ์คุอยู่ที่อำเภอชนุมาน มารับตอนเช้า แล้วสาวจิ๋วก็ออกมาหักข้าวโพดให้เรา ฮะ หักให้เท่าไร มื้อวันนั้นน่ะพุ้นแหละ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์เอื้อปอกสิมาเอา แล้วก็วันจันทร์น่ะสิต้มขาย มันแก่เบิดแหละ โอ้ย ถืกตาตัวเอง น่ะเคยไล่แล้วสิมาฮับซับปะนี้ สิไปงานยักษ์คุอยู่อันอำเภอ ตะเว็นกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย แม่นคือเป็นอันนี้อันนี้นะ เฮ้ย
มันหัก
แก่อยู่ดอกเนาะ
แก่เป็นหยังมันจะบกแก่มัน
หักให้บักต้าเลยได้
ต้าเมือมื้อนี้จะบ่
เออ มันสิไปอันน่ะ มันสิเมือเลย เบิ่งไปเบิ่งสวนนะเฮ้ย น่ะ เจ้าผู้ได้ตีเนี่ยซะ เจ้าผู้ตี พ่อตีเบิ่ง
แก่แล้วผักนี่นะ
ตัวนี้มัน ย่านมันบ่ถือมันนะ เอาไปฝากคุณลุงกับประสิทธิ์ก็ได้ เอามาให้มันแม่นๆ ใหญ่ๆ เนี่ยก็เอาไปขายพี่น้อง เอาอันไปเอาทางไหนเฮ้ย ปะ มาถึงงัวกัด มาถึง แม่ เจ้าบ่ลงของ ของงัวเขากัดกระดอก
แล้ว
สภาพยังบ่ได้สวยหนาพี่น้อง ยังไม่ได้ล้างหน้า มาเบิ่งงัวกัด จะเบิ่งกัดเบิดหมากมันนะ กัดก็กัดแท้ๆ เนี่ย งัวกัดนี่พี่น้อง มันแก่อยู่ว่าอะไร
แก่
เนี่ย งัวกัดจอมมันนี่ นี่ นี่ งัวกัดเบิดเลยนี่นะ
แก่มัน นี่มานี่เอาแล้วนี่ งัวกัด แก่แล้ว แก่เบิด
งัวแก่แล้วยังสิเอาให้ปอกบ่สิมาซื้ออยู่ แต่ว่าอันงัวกัดแล้วก็หักเลยนี่ น่ะ แม่จะเบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆ นี่ งัวเขานี่น่ะ พี่น้อง งัวเขากัดเบิดเลย พ่อใหญ่อูนี่ปล่อยงัวเขาสวน
โอ้ หักมันก็เอาแล้ว
หัก ปั้นแหน น้ำเท่าไรสิมา มันคันเฮาต้มขายมันก็บ่ได้งามเด้นี่นะ เนาะเฮ้ย นี่หักเบิดต้น ตัดให้งัวเด้อ พี่น้อง
ตัดให้งัว
งัวเฮ็ดเวียกเลยนี่ ทางนั้นเอาไปต้มกิน
งัวกัดหักเนาะ ไปผู้ใดผักนั่นก็งัวหัก งัวอันนั้นแหละ
อากาศหนาวพี่น้องเอ้ย ลมหนาว
เท่าไรเรามาบ่ เรามาแล้ว
ยัง 7 โมง 8 โมง พุ่นหาเขามาก่อนญาติงาม พอบ่เฮ้ย
พอแล้ว
ตาก็มันลายไปนะ
แล้วผักตัวมันนั่นน่
ะ หมากใหญ่มันเพิ่งไว้ขาย กินแล้ว
กินได้มัน
ป๊าด อากาศงามมาเลยพี่น้อง ไปพี่น้อง ขึ้นเมือบัดนี้ โอ้ โอ้ ย่านน้องไห้ น้องไทก้าไห้ หมากงามมันแพงไว้ขายพี่น้องเอ้ย หมากใหญ่หมากงามมันนะ บ่ทันละได้เงินได้ ข้าวโพดสวนนี่นะ ใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย หมากมันนะ นี่นะ หมากงามมันแพงไว้ขาย บ่ทันละได้เงิน ข้าวโพดสวนนี่ยังบ่ทันละได้เงินพี่น้องจ๋า หมากน้อยมันเอาไปเฒ่าน้อยกิน โอเคพี่น้อง สาวจิ๋วสิเมือ ขึ้นเมือแล้ว <laughs> โอ้ พ่อใหญ่คงเราเลี้ยงงัว งัวกัด เนื้อหมากนี่งัวกัดถิ่มซื่อๆ นี่เห็นบ่ ไปพี่น้อง เมือบัดนี้ แสบตาเด้ เจ็บตา สาวจิ๋วหักข้าวโพดพอดีแอบขับตา พระอาทิตย์ก็ขึ้นงามๆ พี่น้อง โอเคเด้อพี่น้อง มานี่สาวจิ๋วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบใจทุกๆ คนเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม แล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้สาวจิ๋วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สุดท้ายฝากเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวจิ๋วเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายจ้า